สุโขทัยเป็นที่ตั้งอาณาจักรแรกของชนชาติไทยเมื่อ 700 ปีที่แล้ว คำว่าสุโขทัยมาจากสองคำคือสุขะและอุทัย หมายความว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข รอยอดีตแห่งความรุ่งเรืองเห็นได้จากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและศรีสัชนาลัย ซึ่งเป็นที่รู้จักของชาวไทยและต่างประเทศ
ครับผมนายทองอินงงงวยครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวครับ
ครับผมนายพิริยศรอดแก้วนะครับตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอบต.ย่านยาวนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมานะครับเชิญชมนะครับในเรื่องของการกำจัดขยะอินทรีย์นะครับด้วยหนอนแมลงวันลายนะครับตัวนี้นะครับคือสืบเนื่องนะครับมาจากว่าเราจะทำนะครับโครงการถังขยะเปียก 100% แต่ว่าได้มีการศึกษานะครับเราศึกษาแล้วเนี่ยเราพบว่าหนอนแมลงวันลายเนี่ยครับเป็นนะครับหนอนที่กำจัดขยะอินทรีย์นะครับที่มีประสิทธิภาพ ดังนั้นแล้วครับเราจึงเอาครัวเรือนนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นครัวเรือนที่ว่าไม่จัดทำถังขยะเปียกนะครับหรือไม่ใช้ถังเนี่ยนะครับรวมถึงโรงเรียนนะครับที่มีขยะในปริมาณที่เยอะนะครับรวมถึงร้านอาหารต่างๆนะครับเราก็รวบรวมขยะมานะครับวิธีการรวบรวมนะครับก็ ขออธิบายนะครับคร่าวๆก็คือถังนี้นะครับ ถังนี้นะครับจะเป็นถังคัดแยกเพราะเวลาบางครั้งเวลาเอาเศษอาหารมาเนี่ยนะครับบางครั้งมีน้ำ นะครับเพราะฉะนั้นถังนี้นะครับจะเป็นถังที่กรองน้ำนะครับน้ำที่กรองได้ก็จะซึมนะครับลงใต้ดินพอเรากรองได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับนะมันจะได้เศษอาหารที่ออกดูแห้งๆนะครับพอได้เศษอาหารที่แห้งๆเนี่ยเราก็จะมาเติม ในแต่ละถังเนาะอันนี้นะครับต้องบอกนิดนึงว่าหลักการของเราเนี่ยเราทำเพื่อกำจัดขยะอินทรีย์นะครับในครัวเรือนนะครับไม่ได้เน้นในเรื่องของ การไปทำการค้าแต่สิ่งที่เราได้ถ้า ถังขยะเต็มนะครับแล้วเราไม่เติมขยะเนี่ยสิ่งที่เราได้เลยคือเราจะได้เป็นปุ๋ยหมักนะครับจากเศษอาหารที่หมักแล้วก็เศษซากนะครับของหนอนแมลงวันลายทีนี้บางท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะชื่อมันเป็นหนอนแมลงวันลายเนี่ยมันไม่อันตรายต่อมนุษย์หรือนะครับจริงๆนะครับชื่อเนี่ย หนอนแมลงวันลายเนี่ยจริงๆชื่อจริงๆเนี่ยเขาคือชื่อแมลงทหารดำนะครับคือ Black Soldier Fly นะครับหรือเรียกว่า BSF นะแต่คนไทยเราไปเรียกสื่อสารก็ว่าเป็นหนอนแมลงวันลาย ซึ่งตัวจริงๆเนี่ยนะครับเป็นตัวสีดำนะครับนะไม่ได้มีลายเลย และตัวนี้นะครับเป็นแมลงที่นะครับมีประสิทธิภาพ ในการกำจัดขยะอินทรีย์นะครับ สูงนะครับมากกว่าไส้เดือนดินเนี่ย5 เท่านะและที่สำคัญคือแมลงตัวนี้นะครับไม่นำโรค วงจรชีวิตจะไม่เหมือนแมลงบ้าน วงจรชีวิตโดยส่วนใหญ่จะเป็นชีวิตในหนอน ระยะเวลาหนอนเนี่ยจะกินเศษอาหารได้มากที่สุด แล้วเมื่อโตเต็มวัยเข้าดักแด้ตัวเต็มวัยเนี่ยจะอยู่เพียงแค่เต็มที่คือไม่เกินอาทิตย์โตเต็มวัยก็จะไปอยู่ตามต้นไม้กินน้ำหวาน ของต้นไม้ หลังจากนั้นมาก็จะมาวางไข่ แล้วตัวแมลงตัวนี้จะไม่นำโรคต่อคนนะครับต่อสัตว์แล้วก็ต่อต้นไม้ นะเพราะว่าชีวิตวงจรชีวิตทั้งหลายแหล่เนี่ยที่อยู่เนี่ยนะครับจะอยู่ในหนอนและหนอนก็คือจะกินนะครับเศษ อาหารเศษซากพืชซากสัตว์นะครับ จากการทำนะครับที่เราได้ดำเนินการมาเนี่ยนะครับเนาะ เป็นรูปเป็นร่างเลยเนี่ยนะครับเราได้เก็บอาหารนะครับเนาะจะเป็นตามรอบนะครับในโรงเรียนนะครับร้านอาหารเราก็จะมีสมาชิกอยู่นะครับหลังจากที่เราทำมาเนี่ยนะครับณวันนี้นะครับผ่านไปก็เกือบครึ่งปีนะครับเศษอาหารที่มีอยู่เนี่ยนะครับนะเราพยายามเติมช่วงนี้เราเติมทุกวันนะครับนะ เวลาการเติมเนี่ยนะครับยอมรับว่าหนอนตัวนี้นะครับนะจะกินเศษอาหารได้รวดเร็วนะ ได้รวดเร็วมากนะครับโดยเฉพาะที่เป็นซากสัตว์นะอย่างเช่นบางครั้งเราไปเจอเศษนกตายนะครับหรือไก่ตายเนี่ยที่ประชาชนเขาทิ้งแล้วเนี่ยถ้าเรามาให้นะครับนะแมลงวันก็สามารถย่อยสลายนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็คือเป็นประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของการกำจัด ขยะอินทรีย์นะครับด้วยหนอนแมลงวันลายครับ